これから、ゾウ使いさんがいない場合、またはゾウさんを回していない場合は、あまりゾウさんの近くに寄ったり、ゾウさんに直接触ったりしないようにしてください。できるだけ十分注意して、ゾウさんを楽しんでください。よろしくお願いします。
先生们、女士们，
ตอนนี้เขากำลังกินอ้อยอยู่นะคะ FC กำลังกินอ้อยอยู่
而且虽然它是养大象，但是它还有点生命的，请大家注意安全。那么我要说一下，几个要跟大象做的。第一呢，不要靠近大象，如果没有主人的话，而且不要靠近它的后面。饮酒了的话，请不要靠近大象，不要给大象，如果没有主人的话，不要给大象
ใครอยากนั่งช้างก็ได้นะ แต่นั่งไม่ไหวร้อน
拍照的话，先问主人，因为有些大象很怕照相的亮光亮灯，不要直接摸它，不要把其他动物来靠近大象，不要给小孩子要靠近大象。如果你有问题或者要疑问的话，请先问主人，大象的主人。谢谢大家的合作。
ในขณะนี้เมื่อเสร็จจากพิธีเซ่นศาลประกำแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี พร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าและข้าราชการขึ้นด้านบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับช้างและนักท่องเที่ยว และก็เปิดสัญญาณสีแสงการเพื่อสื่อถึงการเริ่มต้นการเลี้ยงอาหารช้างประจำปี 2567 นะครับพร้อมกับร่วมเลี้ยงอาหารช้างเป็นลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับ
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Prabhat Sriviachan, Vice Governor of Surin, sorry, Srijanvia, Vice Governor of Surin Province, Acting Governor of Surin Province, will be the chairperson to deliver the welcoming speech to welcome the elephant and the tourists.
先生们、女士们，邀请ประภาส ศรีจันเวียง先生，助理副部长作为今天的主席来上台做开幕式。
これからスリン県副知事さんの皆さんへの歓迎の挨拶がございます。
ครับแล้วก็เชิญน้องๆอัปสราขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับด้านบนเลยนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ในระหว่างนี้นะคะพิธีเส้นศาลประกรรมนะคะก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ตามขนบพิธีนะคะของชาวช้างนะคะถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยนะคะกับการ เปิดงานแสดงช้างนะคะที่จะต้องนำช้างกว่า160 เชือกนะคะไปทำการแสดงในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ร่วมต้อนรับและก็ได้เลี้ยงอาหารช้างในลำดับต่อไปค่ะ
นี่ กินไม่หมดนะคะ ชาวบ้านต้องห่อกลับบ้านด้วยกินไม่หมด
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับรองหัวหน้าส่วนราชการได้
คนเยอะมากนะคะสาวบางสังหรณ์ของเรา
เดินทางนะฮะจากศาลประกำนะครับเพื่อที่จะขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับจะมีท่านประภาสศรีจันเวียนท่านแสงดาวศรีจันเวียนท่านวสันต์ชิงชนะท่านอรุณรัตน์ชิงชนะนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านวีรชัยนะครับมาลืมนามสกุลด้วยผม มาบ่อย พร้อมด้วย รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ และก็ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ท่านกิติสัตย์ซื่อพร้อมด้วย ท่านมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านนรินทิพย์น้อยวงศ์ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีคุณประวัติหน่อแก้วรองประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญและรองประธานอุตสาหกรรมจังหวัดอำนาจเจริญให้เกียรติมาดูงานที่จังหวัดสุรินทร์และก็เป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ดาราช่องเจ็ดก็มานะคะ ดาราช่องเจ็ดก็มา
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่เราชาวสุรินทร์จะได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
เชิญหัวหน้าส่วนนะครับ
ด้วยความที่ยินดียิ่งเลยทีเดียวท่านหัวหน้าส่วนนะคะที่จะได้ร่วมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เลี้ยงอาหารช้างนะคะ
แล้วก็ธิดาไหมสุรินทร์ประจำปี
ต้องขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
2567 นะครับหมาดๆด้วยนะครับ
ธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ
และได้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือน้องๆนางอัปสราวันนี้ร้อนหน่อยอัปสราร้อนอัปสราเจอแดด
ค่ะ